พาไปจับจระเข้กันหน่อยนะฮะเล่าให้ฟังตั้งแต่
ครับ
ค่ะ
ช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ปราจีนบุรีครับคุณผู้ชมบ่อน้ำสาธารณะครับในพื้นที่ของอำเภอกบินบุรีเดิมเนี่ยจับไปได้ประมาณสักสามสิบกว่าตัวแล้วล่าสุดจับได้เพิ่มอีกสิบห้าตัวนะครับ
โอ้โฮ
ดูสิครับแต่ละตัวเนี่ยความยาวหนึ่งเมตรโดยประมาณ
โอ้โฮ
แล้วน้องก็อ้าปากงับๆแบบนี้เลย
ครับโอ้โฮ
พร้อมสู้ตลอดเวลา
โอ้โฮ
เนี่ยอุปกรณ์ในการจับต้องเอาผ้าปิดก่อนแล้วค่อยๆไปตะครุบตัวเขาแล้วก็เอาเชือกไปมัดปากมัดตัว
ค่ะ
จับได้เพิ่มอีกสิบห้าตัวนะครับตอนนี้คาดว่าเหลืออีกหลายสิบครับเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่ามันน่าจะมากันหลักร้อย
อืม
ในเบื้องต้นนำลูกจระเข้ที่จับได้ไปไว้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปราจีนบุรีนะครับเพื่อที่จะทำการอนุบาลจนเขาแข็งแรงแล้วก็จะย้ายไปที่ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป
ครับ
พิกัดบอกอีกครั้งหนึ่งหมู่ที่หกตำบลกบินอำเภอกบินบุรีเผื่อชาวบ้านผ่านไปแถวนั้นจะได้ระวังกันนะ
อื้อฮือ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ